ในช่วงนี้เราจะไปคุยกับคุณถาวร คงบัวค่ะหัวหน้าสำนักการระบายน้ำของเขตบางแคนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรียนถามคุณถาวรถึงแผนการระบายน้ำล่าสุดของทางเขตบางแคที่เข้ามาช่วยชาวบ้านเนี่ยดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะ
ครับจริงๆแล้วนะครับการระบายน้ำในพื้นที่เขตบางแคนะครับก็เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับแล้วก็ท่านปลัดกรุงเทพมหานครนะครับท่านเจริญรัตน์ชูติการนะครับซึ่งเราก็ได้ดำเนินการนะครับตามแผนที่เราดำเนินการไว้นะครับก็คือการที่จะเราต้องระบายน้ำนะครับระบายน้ำในคลองหลักๆของหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองบางไผ่นะครับคลองบางแวกคลองบางขี้แก้งหรือคลองบางจากนะครับเพื่อที่จะผลักดันน้ำนะครับให้ลงคลองทวีวัฒนานะครับโดยเร็วแล้วก็คลองราชมนตรีนะครับเพื่อที่จะไปลงคลองภาษีเจริญนะครับคลองภาษีเจริญเราก็จะมี ประตูน้ำที่อำเภอกระทุ่มแบนนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับอีกทางหนึ่งก็จะไปลงประตูน้ำที่ปากน้ำภาษีเจริญนะครับเพื่อที่จะผลักดันลงทะเลให้โดยเร็วนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะมี เครื่องสูบน้ำนะครับในคลองราชมนตรีนะครับเพื่อที่จะดึง น้ำในพื้นที่ต่างๆในเขตบางแคเนี่ยลงทะเลที่เขตบางขุนเทียนนะครับอีกทางหนึ่งก็จะลง คลองสนามชัยเช่นเดียวกันที่บางขุนเทียนเช่นเดียวกันนะในส่วนของพื้นที่ หมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับเมื่อเราระบายน้ำลงคลองนะครับ เราลดระดับน้ำในคลองได้ในระดับหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะสูบน้ำลงคลองได้เนี่ยเราก็จะติดตั้งเครื่องซึ่งตอนนี้เราได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำไปทั้งหมด9ตัวนะครับ9ตัวตอนนี้ก็สามารถที่จะสูบน้ำตั้งแต่วันที่7นะครับติดตั้งวันที่7เราสูบวันที่8กับวันนี้2วันก็ เกือบจะแห้งหมดแล้วคิดว่าพรุ่งนี้นะครับก็น่า จะแห้งหมด
ยังมีพื้นไหนที่ดูแล้วสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงหรืออาจจะต้องเข้าไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำหรือเครื่องผลักดันน้ำเพิ่มไหมคะ
ครับสำหรับในพื้นที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพรุ่งนี้นะครับเราคิดว่าเราจะติดตั้งเครื่องเพิ่มอีกที่คลองบางจากอีก1เครื่องนะครับแล้วก็ที่คลองบางไผ่บริเวณสิริเกษมอีก1เครื่องนะครับเพื่อที่จะเร่งระบายให้ พี่น้องนะครับชาวหมู่บ้านเศรษฐกิจได้ พ้นจากเหตุอุทกภัยโดยเร็วนะครับในส่วนของพื้นที่อื่นในเขตบางแคนะครับก็ยัง เรา ยังเป็นห่วงพี่น้องชาวหมู่บ้านชัชดานะครับซึ่งก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับก็เป็นเช่นเดียวกันก็คือนโยบายของผู้บริหารเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูให้โดยเร็วในระดับที่น้ำในคลองลดลงระดับหนึ่งเราสามารถใช้เครื่องสูบน้ำสูบเพื่อเร่งระบายน้ำให้โดยเร็วเราก็จะรีบทำให้ทันที
หลังชาวบ้านออกมาเรียกร้องพอวันนี้เราเข้าไปดำเนินการให้เนี่ยนะคะปฏิกิริยาจากชาวบ้านตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องกราบขอบคุณนะครับพี่น้องชาวหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับที่มีความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็ มีความที่อยากจะ ดูแลในส่วนของ หมู่บ้านนะครับเราก็พร้อมนะครับในส่วนที่เราดำเนินการไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องอย่างดีในการที่เราเข้ามาทำงานไม่ถูกขัดขวางไม่ถูก ต่อว่าหรือไม่ถูกตำหนิแต่ตอนนี้ก็ได้รับคำชมนะครับว่าสิ่งที่เขาต้องการ เขาได้ดังที่เขาต้องการเราก็ได้รับชมเป็นอันนี้ก็เป็นกำลังใจในส่วนหนึ่งของการทำงานของข้าราชการนะครับก็ต้องกราบขอบคุณพี่น้องชาวหมู่บ้านเศรษฐกิจครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะให้ทางคุณถาวรนั้นได้ประเมินสักนิดนึงนะคะว่าจะสามารถระบายน้ำแล้วก็สูบออกจากพื้นที่บางแคเนี่ยได้แล้วเสร็จประมาณเมื่อไหร่แล้วก็มีอะไรที่จะฝากเพิ่มเติมสำหรับชาวบางแคอีกไหมคะ
ครับในพื้นที่เขตบางแคนะครับคิดว่า ภายในไม่เกิน7 วันนะครับในพื้นที่เขตบางแคทั้งหมดนะครับก็น่าจะ แห้งสนิทนะครับซึ่งก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับว่า ในส่วนที่ พี่น้องทุกหมู่บ้านนะครับบางครั้งกำลังเจ้าหน้าที่อาจจะมีไม่เพียงพอที่จะเข้าไปดูแลก็อยากจะให้พี่น้อง ฝากดูแลแล้วก็โทรมาประสานในส่วนของสำนักงานเขตเพราะว่า เราจะได้ทำงานไปด้วยกันนะครับระหว่างชุมชนกับ หน่วยงานราชการนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเราทำงานไปด้วยกันนะครับมันก็จะ แก้ปัญหาได้โดยความรวดเร็วครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณถาวรคะ อย่างที่ทางคุณถาวรบอกแล้วค่ะว่าการแก้ปัญหาสิ่งสำคัญมากที่สุดคือต้องอาศัยความร่วมมือกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนและที่สำคัญมากที่สุดนะคะและถือเป็นกำลังใจของเจ้าหน้าที่ด้วยก็คือภาคประชาชนนั่นเองเพื่อจะทำให้ไม่ใช่แค่เขตบางแคค่ะแต่ว่าทุกพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนั้นเป็นพื้นที่ที่ปลอด3ปลอดอย่างที่ผู้ว่าสุขุมพันธ์บอกไว้นะคะก็คือปลอดน้ำปลอดขยะและปลอดยุงรวมไปถึงพื้นที่อื่นๆที่น้ำยังท่วมขังอยู่นะคะเจาะประเด็นก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ